กุ้งเป็นเนื้อสัตว์อีกประเภทหนึ่งที่มีโปรตีนสูง มีแคลอรี่และคาร์โบไฮเดรตต่ำ รวมถึงมีแร่ธาตุที่สำคัญอย่างไอโอดีน ถึงแม้กุ้งจะมีคอเลสเตอรอลสูง แต่ก็เป็นคอเลสเตอรอลชนิดดีที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย นอกจากนี้ก็ยังมีกรดไขมันโอเมก้า 3 อีกด้วย กุ้งจึงถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพ ถ้าเกิดกินในปริมาณที่เหมาะสม และปรุงอย่างถูกสุขลักษณะ วันนี้เรามาดูประโยชน์จากการกินกุ้งไปด้วยกันค่ะ กุ้งอุดมไปด้วยโคลีนที่สามารถลดระดับของสารโฮโมซิสทีน ซึ่งถ้าเกิดร่างกายมีสารชนิดนี้สูงเกินไป ก็อาจทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ นอกจากนั้นไขมันจากกุ้งส่วนใหญ่ คือกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่มีส่วนช่วยลดความเสี่ยงต่อภาวะหลอดเลือดหัวใจอุดตัน และที่สำคัญคือกุ้ง แทบจะไม่มีไขมันอิ่มตัวที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคหัวใจอีกด้วย กุ้งมีสารอาหารที่จำเป็นต่อคนท้องหลายชนิดนะคะ เช่น วิตามิน B12 ไอโอดีน ธาตุสังกะสี แคลเซียม โคลีน โปรตีน และธาตุเหล็ก สารอาหารเหล่านี้จะช่วยป้องกันการเกิดภาวะโลหิตจาง และการสูญเสียมวลกระดูกในคนท้องค่ะ นอกจากนั้นกุ้งยังมีโอเมก้า 3 ที่อาจจะมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างสมองและดวงตาของทารกในครรภ์ รวมถึงอาจช่วยลดความเสี่ยงในการคลอดก่อนกำหนด และการเสียชีวิตของทารกในครรภ์อีกด้วย การกินกุ้งอาจจะส่งผลดีต่อสมองนะคะ เพราะว่ากุ้งเป็นแหล่งของโคลีน ซึ่งอาจจะมีส่วนช่วยต่อระบบความจำ กระบวนการคิดและการตัดสินใจ นอกจากนี้กุ้งยังสามารถนำมาสกัดเป็นน้ำมันคริลที่อาจสามารถช่วยป้องกันการเสื่อมของระบบประสาทได้ เนื่องจากในน้ำมันคริลนั้นมีสารแอสตาแซนทิน และกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่มีความสำคัญต่อสมองนั่นเองค่ะ นอกจากกุ้งจะมีแร่ธาตุมากมายที่ช่วยรักษาสุขภาพของกระดูก อย่างแคลเซียม แมกนีเซียม และซิลิเนียมแล้ว กุ้งก็ยังเป็นสุดยอดแหล่งโปรตีนที่สำคัญอีกด้วย ซึ่งโปรตีนมีประโยชน์ต่อการป้องกันโรคกระดูกพรุนในผู้สูงอายุ กุ้งสุกปริมาณ 100 กรัมจะมีปริมาณไขมันไม่ถึง 1 กรัม และให้พลังงานเพียง 99 กิโลแคลอรี่ เพราะฉะนั้นเหมาะมากๆสำหรับผู้ที่กำลังควบคุมน้ำหนัก เพราะมีไขมันต่ำและให้พลังงานน้อย ในขณะที่ปริมาณโปรตีนสูงถึง 24 กรัม ซึ่งโปรตีนนี้นี่แหละจะช่วยทำให้อิ่มได้นาน ควบคุมความอยากอาหาร และช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อไม่ให้หายไปในระหว่างการลดน้ำหนัก เพราะหากมวลกล้ามเนื้อลดลง ก็จะส่งผลทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานได้น้อยลงด้วย กุ้งจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าแอสตาแซนทิน เป็นสารสีส้มแดงที่อยู่ในสาหร่ายขนาดเล็ก เป็นแหล่งอาหารของกุ้ง สารตัวนี้จะช่วยป้องกันการอักเสบจากการถูกอนุมูลอิสระทำลายเซลล์ในร่างกาย และยังช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังต่างๆ เช่นโรคเบาหวานและโรคมะเร็งได้อีกด้วย กุ้งเป็นอาหารทะเลที่อาจมีสารปนเปื้อนอย่างโลหะหนัก หรือไมโครพลาสติกได้ จึงควรจะเลือกซื้อกุ้งจากแหล่งที่เชื่อถือได้ว่าสะอาด และไม่มีสารปนเปื้อน ถ้าหากซื้อกุ้งแช่แข็งควรต้องตรวจสอบบรรจุภัณฑ์ให้ดีก่อน ว่าไม่มีส่วนที่ฉีกขาดหรือเสียหาย และหลีกเลี่ยงกุ้งแช่แข็งที่ละลายแล้ว ก่อนนำกุ้งมาประกอบอาหารควรต้องดูให้แน่ใจว่าเนื้อกุ้งไม่เละเปลือกยังใส ถ้าหากว่ากุ้งมีกลิ่นแปลกๆ หรือกลิ่นคล้ายกับแอมโมเนียก็แสดงว่ากุ้งเสียแล้ว ไม่ควรจะนำมากินต่อค่ะ ควรจะปรุงกุ้งให้สุกก่อนกิน แต่เพื่อสุขภาพที่ดีควรหลีกเลี่ยงการนำกุ้งมาปรุงอาหารด้วยการทอด อาจใช้วิธีต้ม นึ่ง หรือย่างแทนน่าจะดีที่สุดสำหรับผู้ที่เคยแพ้สัตว์ทะเลมีเปลือกมาก่อน อาจจะมีความเสี่ยงสูงที่จะแพ้กุ้งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยการสังเกตตัวเองให้ดี ถ้าเกิดกินกุ้งแล้วมีอาการอาเจียน ปวดท้อง หายใจลำบาก หรือมีผื่นขึ้นตามตัว ก็ควรต้องรีบพบแพทย์ทันที นอกจากนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มีกุ้งเป็นส่วนประกอบด้วย ส่วนคนที่ชอบกินผักวันนี้เราก็มีคำแนะนำในการกินผักบางชนิดที่กินบ่อยๆแล้วไม่ดี หรือไม่เหมาะสมกับสุขภาพของทุกคนอย่างที่เราคิดกัน ได้แก่ 1. แตงกวา แม้แตงกวาจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด บำรุงผิว และยังเป็นผักที่ดีต่อสุขภาพของคนที่กำลังลดน้ำหนัก แต่แตงกวาก็มีการปนเปื้อนยาฆ่าแมลง การรับประทานแตงกวาทั้งเปลือกโดยไม่ล้างให้สะอาด จึงอาจทำให้ร่างกายได้รับสารพิษจากยาฆ่าแมลง และเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ เพราะฉะนั้นก่อนการรับประทานแตงกวาจึงควรต้องปอกเปลือก และล้างให้สะอาดโดยการแช่ในน้ำผสมเกลือ 1 ช้อนโต๊ะประมาณ 10 นาที แล้วถึงล้างออกด้วยการเปิดน้ำไหลผ่าน เพื่อช่วยลดสารเคมีที่อาจตกค้างอยู่ให้ออกไปค่ะ 2. กะหล่ำปลีถึงแม้จะมีวิตามินซีสูงป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด ช่วยปรับปรุงการทำงานของลำไส้ และลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง แต่สำหรับผู้ที่มีอาการแพ้ต่อผักในวงผักกาดและกะหล่ำควรต้องหลีกเลี่ยงการรับประทานกะหล่ำปลี เนื่องจากอาจเกิดอาการแพ้ อาเจียน ผื่นขึ้นใบหน้าและลิ้นบวมได้ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานและผู้ที่มีการทำงานของต่อมไทรอยด์ผิดปกติ ก็ควรต้องหลีกเลี่ยงการรับประทานกะหล่ำปลีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะกะหล่ำปลีนั้นอาจจะส่งผลทำให้ต่อมไทรอยด์ทำงานน้อยลง เนื่องจากกะหล่ำปลีโดยเฉพาะกะหล่ำปลีดิบ อาจจะมีสารยับยั้งที่ไปขัดขวางการสร้างฮอร์โมนในต่อมไทรอยด์ค่ะนอกจากนี้กะหล่ำปลียังมีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ถ้าหากรับประทานในปริมาณมาก โดยเฉพาะผู้ที่จำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัด ก็อาจส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงมากเกินไประหว่างการผ่าตัด ที่อาจจะนำไปสู่อาการชักหมดสติ ดังนั้นจึงควรหยุดรับประทานกะหล่ำปลีอย่างน้อย 2 สัปดาห์ก่อนการผ่าตัด คะน้า มีโพแทสเซียมที่อาจช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคความดันโลหิตสูง และโรคหลอดเลือดหัวใจ มีวิตามินและแร่ธาตุ ไฟเบอร์ และสารต้านอนุมูลอิสระ อาจช่วยลดความเสี่ยงเกิดโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ช่วยลดความเสี่ยงมะเร็ง และส่งเสริมการทำงานของระบบย่อยอาหาร สุขภาพตา กระดูก ผม และผิว แต่ถ้าหากรับประทานผักคะน้ามากเกินไป ก็อาจส่งผลต่อการทำงานของต่อมไทรอยด์ได้ โดยเฉพาะในผู้ที่มีภาวะต่อมไทรอยด์ทำงานน้อย และผู้ที่เป็นโรคไต อาจต้องจำกัดการรับประทานคะน้า เนื่องจากคะน้ามีโพแทสเซียมสูง และหากรับประทานโพแทสเซียมมากเกินไป ก็อาจจะส่งผลทำให้ไตทำงานหนัก และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ รวมถึงผู้ที่รับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือด อาจต้องจำกัดการรับประทานผักคะน้า เนื่องจากคะน้ามีวิตามินเคที่ช่วยทำให้เลือดแข็งตัว ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการทำงานของยาได้ค่ะ ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดที่อาจช่วยป้องกันการเกิดมะเร็ง มีสารอะพิจีนีนที่เป็นสารฟลาโวนอยด์ชนิดหนึ่งที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ อาจช่วยลดไขมันในเลือด
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ